เหตุผลที่คนโดนบอกเลิกควรทำ No Contact เพราะเป็นวิธีที่เรียบง่ายทำยากแต่ผลลัพธ์คาดไม่ถึงค่ะ โอเคค่ะ อายว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จัก No Contact แล้วก็อาจจะอยู่ในช่องอายมาสักพักหนึ่ง แต่ถ้าใครนะคะที่เพิ่งเคยเจออายก็ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันก่อน ถ้าวันนี้คุณเป็นฝ่ายที่โดนบอกเลิกนะคะ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีตัวเองทำอะไรผิด เพราะว่าไม่มีทีท่าหรือไม่มีสัญญาอะไรเลยก่อนที่คนรักของคุณเนี่ยจะบอกเลิก สิ่งที่คุณควรทำให้ไวที่สุดคือการทำ No Contact นะคะ ไม่ใช่การตื้อง้อขอขายหรือการพยายามปรับความเข้าใจ เดี๋ยวอายจะมาบอกในวิดีโอนี้นะคะว่าทำไมวิธีกฎของการไม่ติดต่อเนี่ยมันฟังดูง่ายมาก แต่ส่วนใหญ่คนทำนี่เหมือนใจจะขาดนะคะ ระหว่างทางเพราะยากสุดๆ เพราะคุณเป็นคนที่ต้องการแฟนเก่าคืนถูกต้องไหมคะ แต่อายบอกเสมอนะว่า No contact rule เนี่ยได้ผลสองทางก็คือ ถ้าแฟนเก่าไม่กลับมาคุณจะ move on ถ้าวันนี้คุณยังวิตกกังวลคลิปนี้ก็เป็นของคุณอีกเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ และใครที่เพิ่งรู้จักอายนะคะ อายหรือ Lady Eye ตอนนี้อายช่วยให้ใครหลายคนนะคะ move on หรือได้แฟนเก่าคืน ผ่านการทำกฎ No contact rules นะคะ ใครสนใจเรียนคอร์สนี้ทำ No contact ไงให้ถูกวิธีเพื่อเช็คนะคะว่าตอนที่เขากลับมาเป็นช่วง test หรือว่าจริงจัง วางตัวให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นจนจบ สามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นบอกก่อนนะว่ากฎ No contact rules ก็คือการที่คุณเนี่ยโดนบอกเลิกนะคะ แล้วคุณไม่ทักไม่ติดต่อไปค่ะ แต่ในวิธีเดี๋ยวอาจจะพูดต่อในคลิปนี้นะคะ และวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกเบื่อแฟนแล้วบอกเลิก อันนี้ไม่ถูกต้อง คุณห้ามทำ No contact นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกเลิกเพราะเขานอกใจหรือทำผิดมหันต์ อันนี้คุณทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณนะคะโดนบอกเลิก ส่วนใหญ่หลายๆคนจะอยู่ในอาการแพนิคหรือช็อก และถ้าเกิดคุณไม่ทำ No contact คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเวลาที่คนเราไม่ว่าจะมีความรักหรือเจ็บปวด คนเรามักตาบอด ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ แต่อายบอกเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณอกหัก คุณไม่ใช่แค่ตาบอด คุณหูหนวกด้วยค่ะ เพราะว่าเพื่อนเตือนอะไรไม่ฟังนะคะ หรืออายพูดอะไรไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อว่า No contact จะทำให้แฟนเก่ากลับมา อายบอกเสมอนะคะว่าอายเป็นคนหนึ่งที่เคยทำ No contact แล้วได้ผล แฟนเก่าก็กลับมาขอคืนดีนะคะ ตัวอายเองก็รู้สึก move on ด้วยซ้ำ มากกว่านี้นะคะ อายให้คำปรึกษามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับคนที่ทำ No contact เนาะนะคะ พอคุณหูหนวก คุณก็เลือกที่จะฟังคำแนะนำบางอย่าง ซึ่งอายไม่ว่ากันนะ แต่ละคนอาจจะมีวิธีของเขา อาย อาย อายไม่ว่ากันนะคะ แต่อายแค่รู้สึกว่า พอคุณเจ็บมาก คุณคิดไม่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ คุณยังคิดว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาของการที่จะทำดีที่สุดเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้มุมมองที่เขามีกับคุณเนี่ยเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น อายจะบอกอะไรให้ฟังค่ะ ว่ามันสายเกินไปค่ะ สายยังไงคะ เราจะไม่ได้แฟนเก่าคืนเหรอ อยู่กับอายก่อนค่ะ อย่าเพิ่งวิตกกังวลเนาะ คำว่าสายเกินไปหมายความว่าไงคะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนใจแฟนเก่าคนที่คิดมานานมากกว่าหนึ่งวันที่จะบอกเลิกคุณได้แล้วค่ะ อายบอกเสมอการบอกเลิกคือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ไม่เคยมีใครคิดมาแค่คืนเดียวค่ะ ส่วนใหญ่คิดเป็นวัน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน บางคนเป็นปี เราถึงเห็นนะคะ ความสัมพันธ์หลายคนเนี่ยคบกันมาโคตรนาน เลิกกันได้ไง เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดและซ้อมอยู่ในหัวเสมอค่ะ และจริงๆอาการเนี่ยที่เราจะดูได้ว่าเขาซ้อมในหัวมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ในกลุ่ม No Contact นะคะ ก็มีเหมือนกัน ใครสนใจเข้านะคะ ทักบ้านฟ้าได้นะ โอเค ต่อ ทีนี้เนี่ย เชื่อไหมคะ พอคุณไม่ทำ No Contact อะ สิ่งที่คุณจะทำต่อจากเนี้ย หลังจากที่เขาบอกเลิกคุณเนี่ย จะเป็นสิ่งที่คุณก็จะอึ้งเหมือนกันตอนที่คุณ move on แล้วค่ะ เช่น ทำไมวันนั้นคุณถึงร้องไห้แล้วขับรถไปหน้าบ้านเขาตอนคืน หรือว่าเมาแล้วก็โพสต์อะไรหลายอย่าง โทรไปหาเขางอแง มากกว่านั้นคือการไปซื้อดอกไม้ ทำเซอร์ไพรส์ให้ ขอร้องเพื่อที่จะให้เขายังอยู่ในชีวิตคุณ อีกแค่วันหนึ่งก็ยังดี เพราะคุณเจ็บมาก นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของอีโก้นะ แต่ส่วนใหญ่คุณมักจะขาดการที่จะยับยั้งชั่งใจและคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล คุณอายคะ แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องเหตุผลนี่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการแฟนเก่าคืน คุณควรที่จะลองให้ความเชื่อกับวิธีนี้ดูนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่เคยการันตี เพราะมันได้ผลสองทาง แต่มันจะไม่ทำให้แฟนเก่าคุณเนี่ยมองคุณด้อยค่าไปกว่านี้แล้วค่ะ เพราะณจุดใดจุดหนึ่งคนที่บอกเลิกคุณเนี่ยเขามองว่าคุณไม่น่าดึงดูดแต่ไหนแต่ไรมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เข้าใจไหมคะ ยิ่งคุณง้อ คุณค่าของคุณในสายตาเขามันยิ่งลดลงลดลงค่ะ ข้อสองนะคะ คนที่บอกเลิกเหมือนกันค่ะ จุดใดจุดหนึ่งมักจะเห็นว่าสิ่งที่คุณให้เป็นเรื่องปกติค่ะ หรือความรักที่คุณให้เป็นเรื่องปกติ เอาง่ายๆค่ะว่ากึ่งของตายนิดนึงขออภัยนะคะ คุณไม่อยากได้ยินคำนี้หรอก แต่มันเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วเขาคิดว่าคุณจะยอมให้ตลอดถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวไม่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะบอกเลิกคุณ คุณก็ยังให้ เห็นไหมคะ ซึ่งจริงแล้วไดนามิกความสัมพันธ์หรือ เอ่อ พลังงานในความสัมพันธ์น่ะ มันควรจะเป็นที่คนทั้งสองคนน่ะให้ความเคารพซึ่งกันและกัน และรู้สึกน่าดึงดูดกันไปมาอย่างนี้เสมอค่ะ และอายไม่ได้พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก หรือความฮอต หรือหน้าที่การงานของคุณ แต่อายหมายถึงการรักและเคารพตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณคบใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณเห็นเขาต้องลดคุณค่าของเขาเอง เพื่อทำให้คุณอยู่ต่อ คุณอยากอยู่จริงๆไหมคะ ไม่ไงคะ แต่ตอนนี้คุณเจ็บอยู่ คุณยังไม่ทันได้มองเห็นภาพใหญ่ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังจะง้อ ถ้าเกิดคุณไม่ทำ No Contact เนี่ย มันจะด้อยค่าใครสักคนหนึ่งมากแค่ไหนนะคะ และแน่นอนการทำวิธีแบบนี้จะทำให้แฟนเก่าของคุณรู้สึกเจ็บในภายหลังเหมือนกันค่ะ แต่เราไม่อยากทำให้เขารู้สึกเจ็บ แฟนเก่าคุณต้องรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตายค่ะ เขาถึงจะกลับมา เพราะว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าบางคนทำ No Contact ไปนะคะ แล้วก็ทำไม่ถูก เพราะเขากลับมาเทสระบบ คุณตอบกลับเหมือนเดิม คุณยังเหมือนเดิม ยัง stand by ไปอีกรอบแน่นอนค่ะ อายไม่ใช่หมอดูนะคะ แต่เคสที่ปรึกษาของอายนะคะ ใครทำผิดเป็นอย่างนั้นตลอดค่ะ กลับมาปุ๊บมาแค่ช่วง test แล้วไปต่ออย่างรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้น stay strong stay no contact ค่ะ ข้อสามนะคะ โชว์ว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากพอค่ะ คนที่น่าดึงดูดคือคนที่อะไรคะ ฉันมอบความรักให้กับเธอเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเธอไม่เอาก็ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ฉันสามารถที่จะรักษาตัวเองและก้าวเดินต่อไปได้โดยที่ไม่มีเธอค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ควรทำค่ะ การที่คุณมีวุฒิภาวะ มันไม่ใช่การที่คุณพยายามแก้อะไรที่มันเสียแล้วนะคะ อย่าแก้อะไร อย่าต่อแก้วที่แตกแล้ว ทั้งที่คุณไม่ใช่คนทำ คุณต้องให้ความเคารพการตัดสินใจของแฟนเก่าคุณด้วยนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะโชว์ความเป็นจริงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่ของตายและคุณมีวุฒิภาวะมากพอ แล้วเหมือนกันการทำ No contact ไม่ใช่การเล่นเกม แต่มันคือสิ่งที่แฟนเก่าคุณจะได้ค่ะ ในเมื่อแฟนเก่าคุณบอกได้แล้ว สิ่งที่คุณควรจะให้คือการเลิกลาอย่างแท้จริงค่ะ ข้อสี่นะคะ คุณได้พัฒนาตัวเองอย่างจริงจังค่ะ บางคนเนี่ยก็ไม่เป็นตัวของตัวเองมาสักพักนึงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดี เพราะว่า <laughs> in love อยู่ นึกออกว่า in love อยู่นะคะ บางคนเนี่ยละทิ้งความฝัน บางคนเนี่ยละทิ้งเป้าหมายของชีวิตตัวเอง เพียงเพราะว่า in love ใครสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้ไม่ดีนะคะ แต่อารู้สึกว่าคนที่จะคบกันไปแล้วเป็นคู่รักที่ดีที่ healthy ได้ คือคุณต้องทำเป้าหมายและยังใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะ การทำ No contact คุณจะได้ตัวเองกลับคืนมาค่ะ และอาไม่ได้บอกเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนั่นเป็นไปไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่คุณต้องใช้เวลามากกว่านั้น และการทนอยู่กับความเจ็บเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าต่อด้วยตัวคนเดียวเนี่ย เป็นสิ่งที่คนจิตเข้มแข็งเขาทำกันนะคะ และแน่นอนก่อนที่คุณจะเป็นคนที่จิตเข้มแข็งเนี่ย คุณต้องอ่อนแอมาก่อน เพราะฉะนั้นอยู่กับอายค่ะ stay strong นะ สุดท้ายค่ะ คุณโชว์ให้เขาเห็นว่าคุณอยู่ห่างเป็นค่ะ ก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยเนาะว่าแบบอะไรที่ทำให้ความน่าดึงดูดในตัวคุณลดลงนะคะ มันก็จะมีหลายปัจจัยเหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมดค่ะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจแล้ว คุณต้องอยู่ห่างให้เป็นค่ะ คุณต้องรับฟังใครสักคนหนึ่งว่าเขาไม่ต้องการแล้วนะคะ แล้วคุณควรจะหยุด โอเคค่ะ คุณก็จะไม่จริงค่ะ แต่เราเคยรักกันมาก่อน อากล้าบอกเลยค่ะ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้คนที่โดนบอกเลิก คุณไม่รู้จักแฟนเก่าคุณจริงหรอกค่ะ จริงๆ ในตอนนี้อาก็จะมีทำอยู่ในคอร์สของอาด้วยนะคะ ทุกคนคิดว่าตัวเองรู้จักแฟนเก่าของตัวเอง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่แนวคิดที่คุณบอกว่ารู้จักแฟนเก่าของตัวเอง ก็จะเป็นแนวคิดที่ว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไร รอให้ No contact เกิน สาม เดือนก่อนค่ะ คุณจะเห็นอะไรที่มันว้าวซ่ามากกว่าเดิมนะคะ แนวคิดที่คุณไม่เคยมีกับแฟนเก่า และนั่นจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แฟนเก่าคุณเริ่มกลับมานะคะ มีความรู้สึกคล้ายๆกับคุณในช่วงแรกวันนี้ที่คุณโดนบอกเลิกค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คุณอาจจะเสียใจ เสียความมั่นใจ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอายก็เคยอยู่จุดนั้นเหมือนกัน อายเข้าใจการทำ No contact มันไม่ง่ายค่ะ หนึ่งวันนึกว่า หนึ่ง ปี เพราะทำไมคะ คุณต้องหักห้ามความรู้สึกที่อยากจะทักไป คุณต้องหักห้ามความเป็นห่วง คุณต้องหักห้ามความเป็นกิจวัตรประจำวันที่ปกติคุยกันมาตลอด แต่คุณจะผ่านไปได้ค่ะ และทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณไม่ดีพอเสียเซลล์อ้วนเกินไป ไม่แต่งตัวแฟชั่น หน้าที่การงานไม่ดี มันไม่ใช่ความจริงค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนาะ ทุกอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างที่คุณกำลังปล่อยให้ตัวเองดิ่งไปกับความคิดมากเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงค่ะ เชื่อใน No Contact แล้วกลับมารักตัวเอง พักใจตัวเองสักครู่นะคะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็ม max เต็ม speed แน่นอนค่ะ และขอบอกอีกทีนึง ถ้าใครนะคะทำ No Contact ผ่านไปได้แล้วเนี่ย คุณจะไม่กลับมาเป็นคนเดิมอีกเลยค่ะ อายสัญญา ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ แชร์ให้หน่อยนะ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์ทำ No Contact ได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ